ศาสนาพุทธเรามุ่งไปที่ความพ้นทุกข์นะเราอย่าสังเกต เหตุที่ทำให้ใจเราทุกข์นะก็คือตัวตัณหา ถ้าเราสามารถ ขจัดเจ้านายตัวนี้ไปได้จิตใจเราก็เป็นอิสระ นี่จิตใจเราเป็นทาส เป็นทาสมันจะมีความสุขเข้าไปได้ยังไง มันถูกมันสั่งทั้งวันเลยนะสั่งให้ดู สั่งให้ดมกลิ่นสั่งให้ลิ้มรสสั่งให้รู้สัมผัสทางกายนะ สั่งให้หาเรื่องสนุกสนานทางใจอะไรสั่ง สั่งให้หนีอารมณ์ที่ไม่ดีไม่ถูกถูกใจนะ แล้วก็อยากเป็นโน้นอยากเป็นนี้นะ ตอนเด็กๆก็อยาก เป็นผู้ใหญ่นะ พอเป็นผู้ใหญ่ไม่อยากแก่อะไรนะเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็ไม่อยาก งั้นในตัว ที่ทำให้จิตใจเรามีความทุกข์นั่นก็ตัวอยากนั่นแหละ กามตัณหา ความอยากได้อารมณ์ที่ถูกถูกใจ ภาวะตัณหาเนี่ยอยาก ให้สิ่งทั้งหลายนะมันคงอยู่ อยากให้มันคงอยู่ อยากมีอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้นะ วิภวตัณหาก็อยากให้สิ่งที่ไม่ถูกใจหมดไปสิ้นไป ความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จิตใจจะต้องดิ้นรน ทำงานหนัก ทำงานหนักคนเดียวไม่พอ ลากเอาร่างกายไปทำงานด้วย ร่างกายก็เป็นทาสของจิตใจทำงานตามที่จิตใจสั่ง เหนื่อยแสนเหนื่อยยังไงนะถ้าใจมันอยาก ก็ต้องตะเกียกตะกายไปทำ เมื่อเรารู้ต้นตอนะของความทุกข์อ่ะคือตัวตัณหานั่นแหละเป็นต้นตอ มาบงการจิตจิตไปบงการกาย ชีวิตเราก็เหน็ดเหนื่อยเกินความจำเป็น นี่ทำยังไงเราจะพ้นจากตัณหา ถ้าละตัณหาได้นะจิตใจก็เป็นอิสระ เป็นอิสระแล้วมีความสุขมีความสงบ เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง การจะละตัณหาเนี่ย เบื้องต้นนะแนะนำเลย คอยรู้เท่าทัน อะไรที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราเอง สังเกตให้ดีนะ คำพูดที่ไม่ดีมันก็ออกมาจากความคิดที่ไม่ดี การกระทำที่ไม่ดีนะมันก็ออกมาจากความคิดที่ไม่ดี การทำมาหากินไม่ดี มันก็ออกจากความคิดไม่ดี เพราะเราจะต้อง สังเกต ความคิดของเราให้ดีนะ ถ้าเราอยากพ้นจากตัณหานะสังเกตที่ใจของเรานะ เวลาความคิดทั้งหลายเกิดขึ้นนะดูซิอะไรอยู่เบื้องหลังมัน